โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน โอ้ ตรงสือกับหัวพี่น้อง ชาวเลซีฟู้ดนะพี่น้องเด้อ ครับพอดีมื้อนี้ที่ว่านัดตกปูแล้วครับ วันที่ 10ก็ได้มาคบกันแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กระจายไปนู่น กระจายไปอ้อมบ่อแล้วครับ โดดกระจายอ้อมบ่อเลยพี่น้องมื้อนี้มา20กว่าคนครับ ตอนนี้ก็ตกกันแล้วครับก็มีคนได้มั่งแล้วครับ แล้วคนก็ได้2-3ตัวแล้วแต่ว่าอยู่ไกลครับเราจะย่างไปไทยทีหลังนะพี่น้องเด้อ เราจะย่างไปไทยทีหลัง แต่ผมก็จะนั่งตกอยู่นี่ก่อนครับลองตกป่าเบิ่ง ตอนนี้ก็กระจายไปทั่วครับทั่วบ่อแหละครับไปหอดประตูน้ำฟังพูนครับ โอ้ถ่ายบ่หอดพี่น้อง บรรยากาศดีคักครับพี่น้องเลย นี่นะครับ ตั้งที่กับนี้ครับ2ครับ จากพูดอีกมาเนี่ยเลี้ยงมาครับ หลายท่านครับพวกนี้20กว่าครับ ที่ตลาดอาหารด้วยพี่น้อง แต่ว่าท่านได้เปิดครับ ครับผมก็จะ ด้วนปูอีกคันหนึ่งครับพี่น้อง คันหนึ่งแล้วก็จะตกปลาไปน้ำครับ เอากุ้งใส่ตะกร้อผมก็ไม่ค่อยถนัดพี่น้อง <laughs> ไม่ค่อยได้ตกปานใดตกแต่ปลาเดี๋ยวจะลองเบิ่งครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปโยนฟังพุ่นครับ ขางร้านอาหารครับ ที่ตกปลาครับตกปลาถาปู แต่ว่าประตูน้ำน่ะอีกกูเล่าอยู่ครับแต่ว่ามันไกลครับบ่ได้ย่างไปเดี๋ยวบ่เนี่ยอาจจะย่างไปจะขาวอยู่ มันไกลมากเลยครับมันหิวของหลาย นี่กี้เป็นเอากูเล่าขึ้นแล้วตัวหนึงกูเล่าเว้นประมาณจาก3 นิ้วนี่แหละ โอ้ตอดหน่อยพี่น้อง ตอดหน่อยแต่ผมเก็บอยู่ครับเอาไปทอด ทอดแซ่บครับไปหน่อยสิ ตอดเล็กตอดเล็ก เก็บก่อนครับเดี๋ยวว่าได้กิน กระพงเหรอ กระพงมาแล้วพี่น้อง ตัวแรกครับตัวแรก เมื่อกี้ฝั่งหน้าประตู กระโดดหลุดไปตัวหนึ่ง ย้อนแสงเลยพี่ป้อมอุ้ยพี่ป้อมมีสวกป่ะน่ะ โอ้ผมไม่ได้เอามาด้วยสวก วิ่งใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย gripper gripper เรามีอยู่เอามาแปะฝั่งให้ได้อะ ย้อนแสงเดี๋ยวผมขอไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่ครับพี่น้องกระพงครับ
นี่มันยอมอ่ะ
ไซส์โลกว่า เอามาขึ้นแปะฝั่งให้ได้เลย
มี2 โลเนี่ยตัวนี้
มีอยู่2 โล
ปลายางปะ
ปลายางเนี่ย
แน่ อยู่แล้วอยู่แล้ว
ลงไหนอ่ะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดงับ ปึ๊บ
เรียบร้อยเอ้ย พี่ป้อมโชว์หน่อย ตัวแรกครับ กิโลเนี่ย2 โลกว่านั่นน่ะ2 โลกว่าได้อยู่ โอเคครับ สวยงามสวยงาม
บอกแล้วผมถนัดแต่ปลาไง
ครับครับ
โอ้
ตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับผมที่เดิมครับ โอ้วันนี้เรามาตกปู ใจเย็นครับใจเย็น ผมอยู่นี่ดีกว่า ที่เดิมครับที่เดิม อันนี้มาเป็นคู่วะ
ชอบตกกระพงกันอยู่แล้วไงสองคน อันนู้นก็ปู
ครับ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่ไงพี่น้อง
ไล่ๆกันเลย
นี่เล็กกว่า น่าจะได้อยู่โล
เราไม่มีสามทางข้างล่างเนี่ย
ไม่มีอะ
เราต้องใจเย็นแล้วใจเย็นแล้ว
ไม่มี มันขึ้นที่เดิมได้ปะ
ได้
หักมาที่เดิมเนี่ยมันจะตื้นกว่าไง ตรงมันชันเกิน
ชันอ่ะ
ชัน มาแล้วครับ แปะฟังเรียบร้อยไม่มีเหลือ
โอ้ยอย่างนี้ทะลุทะลุเลย
ทะลุไหม
ปลายางปลายาง
โอ้โห
ปลายางไซส์เล็ก
ได้ตามมาติดกับตาป้อมเลย
ไล่กันเลย
นี่ครับโอ้โหสวยงามครับ
ตาป้อมถ่ายรูปให้หน่อย
ตัวที่สอง
นี่ครับ ปูครับปู
ปูครับ
ตัวแรกครับวันนี้
ปูตัวแรก
ใหญ่มาก ตัวผู้ปะตัวผู้นั่นน่ะ
ตัวผู้เนื้อแน่น
ใช่
ไหนยางปู ตีไปก่อนเถอะไอ้ติ๊ด
วันนี้ปูก็
นี่ไง
ค่อนข้างเงียบครับว่าท่านได้ขึ้นอยู่ครับ หางคนท่านได้อยู่หางคนก็ได้2-3 ตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงกว่าครับ นี่พี่หลงก็ตี เงียบปลอมอยู่ครับไอ้ตีเงียสดครับร้อยกุ้งไว้ ร้อยทุ่นไว้ พี่หลงได้ยัง ปูยังเนาะแต่ว่ากระพง ขึ้นแล้ว1 ตัว
กระพงหนึ่ง
กระพงหนึ่งกูเราหลุด
กูเราหลุดไซส์ใหญ่ด้วย โอเคอยู่รอดูก่อน
ครับ รอดูไปเรื่อยเวลามีเยอะ
น้ำเริ่มไหลแล้วน้ำ
ครับ
แต่กูเราแว้นเมื่อกี้มาตรงนี้เป็นฝูง โดนย้ายไว้
ใหญ่เนี่ย <laughs> ของน้าได้มั่งยังครับ ยังไม่ได้ปูสักตัวเลยเหรอ ทำไงดีเนี่ย เวลาผมมางมมันเยอะจัง แปลกมาก
ติดแต่เห็ดโคนมาสองตัว
ได้ยังเนาะครับเนี่ย ฮะ ไอ้ตะปาดิ มือมันงุ้มก็คือยังหลายอยู่นะ กัดมือเอาจริงมันคือว่ามีนะ
ยังบ่เข้าครับ
แต่ว่าส่วนมากปูมันจะขุดอยู่มันขี้ตม ตามที่งมเบิ่งมันอยู่น้ำพื้น จะขุดน้ำอยู่ เอามีเวลาหลายสุดๆนะครับ
ครับผม
นู้นที่ไปทางกระท่อมทางบ้านพอละ ได้ไหมครับ
ไม่เลยครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
ตกปลาเล็กครับ
อ๋อแล้วปลาเล็กได้มั้งปะ
ได้อยู่ครับ
ปลาอะไรมั้ง
ปลาเห็ดโคนครับผม
อ๋อได้ปลาเห็ดโคนด้วย แต่ปูยังไม่ได้สักตัวนะครับ ครับ ว่าจะไปพูดครับ ทางหน้าไปหม่องเก่าได้ปะครับเนี่ย
โอ้ยปูสามตัวสี่ตัว
แต่ปูสี่ตัว
ครับผม
ตัวใหญ่ปะครับ
ตัวใหญ่อยู่น่ะ
ไหนขอเบิ้งหน่อยครับ
ก้อย
ขอเบิ้งหน่อยครับ
ปูบ่คะ
มีเสียงเพลง
นี่จะตัว
โอ้เดี๋ยวครับ
มาตกปูได้ลูกปลานะคะ
นี่ครับพี่น้อง
แต่ว่ามาตกปูได้ลูกปลานะคะ
ลูกปลาเต็มเลยโอ้เห็ดโคนตัวใหญ่ตัวนี้เนี่ย
จ้า สอง สามโอ้มันจะหนีบหนูนะจ๊ะ
สาม
ได้สี่ตัวค่ะ
โอ้
ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
มันหมานอยู่ครับสี่ตัวมีตัวใหญ่ครับแต่เห็ดโคนโอ้ตัวใหญ่ดีเห็ดโคนเนาะ
เห็ดโคน จ้า
เห็ดโคนตัวใหญ่มาก
ค่ะ นี่ตัวใหญ่อยู่นะค่ะตัว ได้สี่ตัวค่ะ
ครับ
ตกปูเราเล็กตัวหนึ่ง
ปลาทูนี่กับโบเมนนะครับ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ โมแมนค่ะ อันนี้เหยื่อด้วยค่ะเหยื่อ
หรือว่าตกแต่ปลาทูของ
เหยื่อค่ะ
หยอกหยอกหน้านะพี่น้องเนาะ
เหยื่อค่ะ ตกปูด้วยลูกปลา
<laughs> ได้ปะครับ
ได้สามตัวครับ
ไปปูสามตัว
ตัวสามตัว
โอ้ ปูว่าท่านได้ขึ้นจากดินบ่เนาะก็ยังแดดร้อนล่ะ
งานบ่
นี่ขอเบิ่งอยู่ครับ ขอเบิ่งนะ ปูมันขุดดินอยู่ครับ มันอยู่นอนน้ำเม็ดน้ำขี้ดินนะ โอ้เห็ดโคนหลายตัวตัวนี้เนี่ย ปูสามตัวครับนี่ตัวใหญ่ เห็นไหมพี่น้อง แต่เห็ดโคนโอ้ตัวใหญ่อยู่เห็ดโคนไหม เห็ดโคนอยู่นานหน่อมเลยผมว่า
เฮ็ดโคนติ
ได้ปะครับน่ะ
พอเห็นยังบ่เจอปูม้าเลยค่ะ
ถ้าได้เจอจากตัวอยู่ โอ้ยมันไปใส่เหมือนเลยเหรอ
แต่ว่ามื้อเช้าส่งดึงดีอยู่ค่ะ
ครับ เอาอย่างใส่เงี้ยครับเนี่ย
ปลานิ่นค่ะ
วันนี้โอ้
ปลานิ่นเหนือ น้อยๆได้พ่อโตป่ะคะ
บอผมไม่ค่อยได้ตกขึ้นเลย <laughs> กินได้อีตอตัวน้อย
อยู่หันมันกินป่ะคะ ปูนป่ะคะ
ปูบ่ได้จักตัวเลยครับ
อ๋ออีตอดนี่ก็ได้แต่อีตอดอะค่ะ
ครับ แต่เห็ดคนในบ่ครับเนี่ย
ได้ตัวหนึ่งค่ะ
ไอ้ตัวหนึ่ง
แต่ว่าได้ปูเนื้ออยู่เพิ่นให้ไว้นะ
ปูเนื้อเอาไปเลยครับ หายอยู่ครับ
ได้ตัวหนึ่ง
เขามาตกปูบ่เห็นกันเหรอ
เนาะ
ปูเนื้อแสดงว่าเขามาเอง
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเอง
ครับโอเค ตัวใหญ่อยู่ครับมันจังไดเนาะมันบ่ได้เนาะเขาก็ต้องเอาละ บ่เป็นหยังครับ
อืม
เวลามีอีกหลายเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สู้ๆครับผม ได้บ่ครับ หัวโลนเนาะบัดนี้
ได้ปูสองตัว
ไอ้ปูสองตัว สองตัวถึงว่า พูดกันพี่น้อง โอ้ บักเถิกไงตัวนี้ไง บักกล้ามโค้ง นี่ตัวใหญ่ ได้ปลาทำไมครับเนี่ย
บ่
ครับครับ มันจะเป็นไงมั่ง เงียบเลยใช่ไหม เออ
ได้ยัง
ผมยังไม่ได้ตกสักเท่าไหร่เลยก็เดินอยู่ในอ้อมบ่ออยู่เนี่ย แล้วปูได้มั่งไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
ปูไม่เข้าเลยครับ
โอ้
มัน
ลองขยับหาดู
ตัดสายออกไปรอบ
กัดสายขาดเลย
เราใช้ตามทางพี่เขาตีคืนมาไง
ครับครับ แล้วปลาได้มั้งปะ
ปลา
ปลา
ไม่เข้าตอนแรกก็เข้าอยู่เมื่อเช้าหลังๆก็คือหายไปปลาเล็กก็หายไป
ครับครับ
ตียังไงก็ไม่เข้า
ครับครับ
งับ
ได้บ่ครับนะ
ตัวเล็กครับ ได้อยู่ครับ
ได้ปูบ่ได้ปูหลายบ่ครับ
3-4 ตัว
3-4 ตัว โอ้ ได้ขอเบิ่งหนะครับปูตัวใหญ่บ่ บางคนก็ทันได้จักตัวอยู่ก็มี จักว่าเป็นแนวใดปูก็ได้ <laughs> ได้บ่ครับ พระท่านได้พ่ออีกตัวติ นี่มาดูเสียนแหเนี่ย เสียนแหมาตกปลาดิ
ครับ
<laughs> ใส่ปูนเบิ่งเนี่ย
ตัวเดียวครับ
แต่ตัวเดียวแต่บ่เศร้าน่ะ โอ้ เถิกไง ตัวเดียวก็คักเลยครับพี่น้องเอ้ย แต่หาเราคนกับท่านใดตัวอยู่ บ่ได้ก็หลายนะ มือเท็ดก็หลายถึง มือตกกินเป็นแล้วเนี่ย จากเขาตกปูบ่ได้พี่น้องเลยหามาตกปลาครับพี่น้องร้อยทุนกระพงครับ เมื่อกี้รุดตัวนึงละ ว่าไง
เนี่ยลอยกุ้ง
ไหน
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้นะพี่หลงเนาะ มันต้องมีแหละอยู่นี่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวก็รู้ว่าน้อยจะโดนด่าแค่ไหน
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว <laughs> กินแห้วหลายไฟแล้วโอ้ยเหนื่อยใจแล้วผม แล้วครับพี่น้อง กระพงตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้นับ
มีสวิงไหมมีสวิงไหม
ไม่มีด้วยละติ
นี่สวิงที่ตั้งอยู่นี่เนี่ยสวิงผ้าน่ะ
ไหนไหน
หยิบมาหยิบมาหน่อย
สวิงตัวสวิงตักให้แกหน่อย ใช้หน่อยใช้หน่อยใช้หน่อย
ใช้หน่อยเถอะเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเสียดายมัน
เรียบร้อยโอ้ยกขึ้นก่อนแล้ว
เนี่ยโลละ
<laughs>
โอ้ยรอบนี้ไม่ต้องใช้สวิงหรอกมันเกิน
เอ๊ะ วันนี้เรามาตกปูนะครับพี่น้อง <laughs> ตัวใหญ่ด้วยไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
โลสองมั้ง ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้แหละ
โลหนึ่งโลสอง
ประมาณนี้แหละ
แต่เมื่อเช้าพี่พร้อมได้ตัวไซส์2เลยนะตรงนี้2ตัวเนี่ย เมื่อช่วงเช้าเนี่ย
โอ้โหปลาเล็กไม่มีต่อ
หนาแล้วหมานครับได้หลายตัวละ พวกนี้กี่คนนะ2คนใช่ป่ะครับพี่ป้อมใช่ป่ะ
ใช่ใช่
พี่ป้อม2ตัวแล้วก็นะ3 ตัวใช่ป่ะ
แล้วป้อมก็ตัวหนึ่ง
ฮะพี่ป้อมตัวหนึ่ง ผูกข้างล่างเหรอ โอ้ผูกซะลึกเลย ตัวสวยๆเลยพี่น้องเลย4ตัวแล้วพวงเนี่ย มั่นใจไม่เชือกเนี่ย <laughs> มั่นใจไม่เชือก
เก็บเชือกก็ด้วย
ตัวสวยๆครับ
เชือกก็ไปเก็บมาด้วยเลยเนี่ย
ครับ พี่ได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย
อ๋อได้สามครับ
สามตัวปลาอะไรมั่ง
เป็นปลากระพงหนึ่ง ประมาณนี้ดีกว่า
ปลากระพงหนึ่ง
กระพงหนึ่งไอ้
นวลจันทร์สองเลยเหรอนวลจันทร์กินอะไร
กุ้งครับ
เอ้านวลจันทร์กินกุ้งสดด้วยโอ้ย <laughs> กินกุ้งเป็นพี่น้องเอ๋ย <laughs> ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ จะกลับบ้านแล้วครับพี่น้องประมาณเที่ยง กว่าๆกับบ่ายโมงแล้วครับจะกลับบ้านมาสรุปยอดครับ วันนี้ผมประมาณนะครับพี่น้องประมาณเลยครับ ตอนนี้ก็ได้อีตอดครับ อีตอด ตัวหน่อยครับหลายตัวอยู่แล้วก็กระพงคือว่าผมขอซื้อกระหน่าเข้ามาครับ <laughs> ผมตกบ่ได้พี่น้องเลยขอซื้อไปให้ลูกกินนะครับพี่น้อง มันจะประมาณโลกว่านี่นะครับเกือบ2 โลนะครับ พี่โลกเป็นไงบ้าง พี่โลก
ยังเลย
ยังเลย
แต่ก็โอเคน่าลุ้นอยู่
น่าลุ้น มันก็ดึงบ่อยแต่ว่าวัดไม่ค่อยโดน
พอดีฝีมือไม่เข้าขั้นเทพ
ครับ ตอนนี้พี่ตูก็อยู่นี่นะครับ
นี่ไงคุยกับผมได้ไหมเราทำอะไร
ตอนนี้เพื่อนๆก็ยังตกต่ออยู่ครับแต่ยังบ่หลายคนครับน่าจะมา10 กว่าคนครับ จากมี10 กว่า ก็มีได้แน่บ่ได้แน่ครับพี่น้อง ได้แน่บ่ได้แน่เนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ได้หลายบางคนก็ได้น้อยเนาะก็ธรรมดาแหละของนี่น้ำ บ่แน่บ่นอนครับพี่น้อง พี่ตู้ก็นั่ง อันนี้เจ้าของบ่อด้วยครับสายมือนี่ครับเจ๊บัว ของบ่อ แล้วครับพี่น้อง กระพงตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้นับ
มีสวิงไหมมีสวิงไหม
ไม่มีด้วยละสิ
นี่สวิงอยู่ตั้งอยู่นี่เนี่ยสวิงผ้าน่ะ
ไหน
หยิบมาหยิบมาหน่อย
สวิงตัวสวิงตักให้แกหน่อย
ต้องใช้สวิงหรอก
ใช้หน่อยใช้หน่อยใช้หน่อย
ใช้หน่อยเถอะเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นเสียดายมัน
เรียบร้อยโอ้ยกขึ้นก่อนแล้ว
เนี่ยโลแล้ว โอ้ยรอบนี้ไม่ต้องใช้สวิงหรอกมันเกิน
เอ๊ะ วันนี้เรามาตกปูนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ด้วยไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
อันนี้โลสองมั้ง ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้แหละ
โลหนึ่งโลสอง
ประมาณนี้แหละ
แต่เมื่อเช้าพี่พร้อมได้ตัวไซส์2เลยนะตรงนี้2ตัวเนี่ย เมื่อช่วงเช้าเนี่ย
โอ้โหปลาเล็กมันตอด
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะผมก็พามา ตกปูนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้ดังใจนะพี่น้องเนาะ เมื่องมก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าเมื่อมาตกจริงก็ จังซี่ล่ะก็มีแห้ว ก็อยากทุกคนได้แต่มันบ่ได้นะพี่น้องเนาะ ก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะ เมื่อใดแน่บ่ได้แน่ล่ะการหาอยู่หากิน ก็กระพงกันหลายตัวอยู่ครับกระพงกันมัน6-7ตัวพุ่นละ แต่ว่าปลาหน่อยก็มีแต่ตอดหน่อยแล้วก็ปูบกขึ้นมาจากน้ำเลยครับ เราจะขุดดินอยู่แหละ ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เขามารับชมหรือว่าเขามาร่วมทริปนำกัน ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะได้แน่บ่ได้แน่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะครับผม โอเคที่ไหนความสวัสดีครับ